ญาติโยมทั้งหลายเด้อ แต่วันนี้ คุณพ่อสะอาดคุณแม่อัมพรมีแก้ว พร้อมลูกลูกหลานหลาน ญาติพี่น้อง ญาติธรรมทุกทุกฝ่าย พร้อมกันมาที่วัดบ้านเก่าบ่อ เนื่องจากว่า คุณพ่ออัมพรคุณพ่อสะอาดแม่อัมพร ท่านมีเมตตา ต่อลูกๆทุกทุกคน เอามือลงสา บริเทศดอกแต่ว่าเว้าปันฟัง มีเมตตา คือความรักความปรารถนาดี กรุณาคือความสงสารลูกๆมุทิตา เมื่อลูกเจริญเติบโตมา คุณพ่อคุณแม่ก็ปลื้มอกปลื้มใจ และสุดท้าย เมื่อลูกทุกคน สามารถดูแลตัวเองได้ พ่อแม่ก็วาง จิตวางใจ วางจิตวางใจ ให้พอดีพอดี อันนี้คือคุณธรรมของพ่อของแม่ เลี้ยงลูกมาทุกคนทางโลก <coughs> เป็นอย่างนี้ โดยเฉพาะพ่อสะอาดแม่อัมพร เป็นบุคคลผู้มีบุญ เรียกว่ามีบุญ จึงมีโอกาส มีโอกาส ร่วมกับญาติพี่น้องทุกทุกฝ่าย จรรโลงบวรพุทธศาสนา ด้วยการยกลูกชาย คือพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน ปริยัติธรรมเก้าประโยค ยกลูกชายเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส มอบถวายเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเรียกว่า มอบให้ บวชในบวรพุทธศาสนาตลอดชีวิตเลย อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรแก่การอนุโมทนา ควรแก่การชื่นชมยินดี เป็นอย่างมากเพราะอะไร พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้แสดงถึงซึ่ง คำว่าพ่อคำว่าแม่ ลูกลูกทุกคนควรเอาใจใส่ เอาใจใส่เรื่องอะไรบ้าง ชีวิตนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน คือหนึ่งส่วนของร่างกาย สองส่วนของจิตใจ ลูกทุกคนควรเอาใจใส่ดูแลพ่อแม่ ทั้งสองส่วนนี้คือกายกับใจให้สมบูรณ์บริบูรณ์ จึงชื่อว่า ถูกต้องเพราะอะไร สมเด็จพ่อได้แสดงเอาไว้ เราทุกคนทั้งโลกนี้แหละ เมื่อเราให้อาหารกาย แก่พ่อแก่แม่อย่างดีแล้ว อย่าลืมให้อาหารใจแก่พ่อแก่แม่ด้วย อันนี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ประการที่สอง เมื่อลูกๆเอาใจใส่เรื่องเครื่องประดับ กายพ่อเรื่องประดับกายแม่ ก็อย่าลืมให้เครื่องประดับใจพ่อ ให้เครื่องประดับใจของแม่ด้วย จึงชื่อว่าสมบูรณ์แบบ และนอกจากนั้น สร้างเรือนให้พ่อแม่ได้อยู่ อย่าลืมสร้างเรือนให้ใจของพ่อของแม่อยู่ด้วย ถ้าผู้ใดติดแอร์ให้พ่อแม่ได้เย็นกายแล้ว อย่าลืมติดแอร์ให้พ่อแม่ได้เย็นใจด้วย เวลาพ่อแม่ไม่อยู่ดีสบาย ลูกลูกทุกคน ควรเอาใจใส่คือดูแล พยายามพยาบาลรักษา ความเจ็บความป่วยไข้ของพ่อของแม่ โรคกายดูแลเต็มที่แล้ว ลูกทุกคนควรเอาใจใส่ ทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะไม่มีโรคใจ อันนี้เรื่องของชีวิต ต้องเบิ่งต้องแย่งถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เมื่อดูแลพ่อแม่ทั้งสองส่วนคือกายกับใจแล้ว ชื่อว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการ บัดนี้เว้ามาหลักจักหน่อย <coughs> โยมพ่อโยมแม่ อาจารย์มหาอดิศักดิ์ เพิ่นมีบุญ ได้ลูกชายมาเกิดกันหลายคน เนาะน้องอาจารย์มหาอดิศักดิ์ได้นี่แม่นบ่ น้องเนาะ เออ จังสินะเอื้อยมีอยู่ตัว รวมแบบเป็นเท่าไหร่ฮะ
ผมเป็นคนกลางครับ
ผมเป็นคนกลาง <laughs> เนาะมีเอื่อยผู้หนึ่งมีน้องผู้หนึ่งแมนบ่ เออ จังสินะ <coughs> บัดนี้ น้องผู้กลางเว้าเฉพาะน้องผู้กลางซะก่อนซะ เนาะ ก่อนที่ท่านจะ เกิดมาเป็นมนุษย์อาจารย์มหาอดิศักดิ์ คันเฮาสิเว้าถึงหลักธรรมอีหลี เพิ่นสร้างบุญมามาก ทำพาสปอร์ตอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พาสปอร์ตคือบุญ เป็นอย่างจะเอิ่นว่าพาสปอร์ต เพราะว่าทุกคนนี่เป็นนักท่องเที่ยว พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรมไว้ว่าวัฏฏะสงสาร วัฏฏะแปลว่าวน ชีวิตทุกชีวิตย่อมวนเวียน แล้วก็เปลี่ยนแปลง ด้วยอำนาจแห่งอะไร หนึ่ง กิเลสวัฏ กิเลสเป็นเหตุให้เกิดทำกรรม สอง กรรมวัฏ เมื่อทำกรรมอะไรลงไป <coughs> ก็เป็นวิปากวัฏ ผลแห่งกรรม เพราะฉะนั้นทุกชีวิต <coughs> ก็เลยวนหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงด้วยอำนาจแห่งกิเลสกรรมวิบาก บัดนี้วกเข้ามาหา <coughs> อาจารย์มหาอดิศักดิ์ เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลมามาก พาสปอร์ตคือบุญ พอคำว่าสงสารน่ะแปลว่าการท่องเที่ยว อันนี้ <coughs> มนุษยภูมินี่เป็นมัชฌิมสงสาร การท่องเที่ยวในท่ามกลาง เทวดากับมัชฌิมสงสาร อุปริมสงสารคือพรหมโลกยี่สิบชั้น เหตุที่มสงสารสงสารในเบื้องต่ำคือนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทั้งเบิดนี่แหละเพิ่นว่าสถานที่ท่องเที่ยวของสัตว์โลก เพราะฉะนั้นเมื่อพระอาจารย์มหาดิศักดิ์ <coughs> เพิ่นบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมา สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เพิ่นว่าเหตุพาสปอร์ตไปอย่างสมบูรณ์ เมื่อถึงการถึงเวลาเพิ่นสิมาเกิดโลกมนุษย์ อาศัยพาสปอร์ตคือบุญใบที่งดงามนั้น เอาไปยื่นที่ศาลไตรโลก เจ้าหน้าที่ศาลไตรโลกเห็น พาสปอร์ตใบงามนั้น ก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ดูพิเศษดู เห็นกรรมของพระอาจารย์มหาดิศักดิ์ สร้างบุญมาไว้มาก ก็เลยทำพาสปอร์ต แต่ทำ <coughs> สำนวนส่งให้ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาศาลไตรโลก พิจารณาตามสำนวนนั้นแล้ว ก็เลยออกวีซ่าให้ แต่ว่าเพิ่นลืมแหละอาจารย์มหาดิศักดิ์ <laughs> เนาะ ท่านถามเบิ่งสิมาอยู่ในโลกจักปีตอบบ่ถูกได้นี่ แม่นบ่อาจารย์มหา เออ เพิ่นลืม เห็นบ่ เมื่อออกวีซ่าให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้กะอาจารย์มหาดิศักดิ์ก็ ลงมาสู่โลกมนุษย์ บุญกุศลสร้างร่วมกันไว้กับคุณพ่อสะอาดคุณแม่อัมพรมีแก้ว แวบเดียวเท่านั้นก็มาอยู่ในขั้นของแม่ เห็นบ่ โดยบุญนั่นนี่จะได้มาอยู่จังสิ เมื่อมาถึงครรภ์ของแม่ แม่ผู้ให้ชีวิตก็เมตตาบัด พอสะอาดก็ดีใจ แม่อัมพรก็ดีใจแมนบอ เออ อันนี้ถามผู้เป็นแม่นี่โหลดผู้เป็นพ่อโหลดจะที่นะ เมื่อพ่อแม่ดีใจอันนี้บางคนมีบุญมาเกิดเป็นจังสั้น คันผู้ใดมีเศษบาปมามาก พอมาเกิดในท้องแม่ปุ๊บแม่ก็บ่มักแม่ก็บ่อยากได้ ก็เลยฆ่าลูกออกเห็นบ่ เป็นแนวหันไหนเรื่องกฎแห่งกรรมนั่น แต่ว่าอันนี้หัน พอหูจักว่ามีลูก โยมแม่อัมพรก็ดีใจ ดีใจ พอสะอาดก็ดีใจดีใจช่วยกันประคบประงมครรภ์จนเจริญมาตามลำดับ ในที่สุดกรรมมัจจวาดลมมันเกิดแต่กรรม ก็พัดปั่นป่วนท้องของคุณแม่อัมพร ทำให้เกิดความเจ็บ แมนตัว เออ นอถามโยมแม่ นอคลอดลูกแต่ละเทื่อก็สิเจ็บจะสินะ อันนี้เพื่อนว่ากรรมมัจจวาลมมันเกิดจากกรรม เมื่อพัด ในท้อง ในที่สุดลูกน้อยก็เคลื่อนคล้อยออกจากครรภ์ มาเป็น ลูกเห็นบ่ ว่าสรุปซะออกมา ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ พ่อแม่ดีอกดีใจตัดสายแห่แมนบอ เรียบร้อยแล้วบรรยากาศ สิ่งสำคัญจากนั้นไปคืออะไร ในอริยวินัยพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า น้ำนมของแม่นั้น ก็เป็นเลือดสีแดงสดนั่นเอง เลือดสีแดงเด้ญาติโยมไหม อยู่ในทรวงอกของแม่ ทุกคนในโลกเป็นอย่างนั้น แต่เพราะความรักแท้ของแม่ ที่บริสุทธิ์ใจจริงๆนั้น อย่างก่อนที่ ท่านกล่าวไว้ว่ารักอะไรหรือแต่แท้จะแม่เท่าแม่รัก ปลูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหายรักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา ยกย่องแม่ชื่อว่ายกย่องพ่อ ยกย่องพ่อชื่อว่ายกย่องแม่ อันนี้ปราชญ์เพิ่งกล่าวไว้ เพราะฉะนั้นยกย่องพ่อก็คือยกย่องแม่ยกย่องแม่คือยกย่องพ่อ นี่เพราะฉะนั้นจึงกลั่นกรองเอาสีแดงออก เหลือเป็นน้ำ สีขาว ถ้าเรียกว่าขีระธาราแปลว่าน้ำนม หลั่งออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกินเห็นบ่ อันนี้อริยวินัยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ปานนั้นเลย อาจารย์มหาดิศักดิ์แต่เป็นเด็กหน่อยเนาะโยมพ่อโยมแม่ก็ตั้งชื่อให้ อดิศักดิ์เด็กชายอดิศักดิ์ ผู้มีศักดิ์ เนาะอติแปลว่ายิ่งใหญ่เห็นบ่ ผู้มีศักดิ์อันยิ่งใหญ่ นี่ แล้วก็ดูแลมาเจริญเติบโตมาตามลำดับในที่สุดก็ได้บวชได้บวชเป็นเณรอยู่อาจารย์มหา บอ ยี่สิบสองปี <laughs> เนาะ ยี่สิบสองปีโยมพ่อโยมแม่ยกเข้าสู่พระธรรมวินัย เห็นบ่ คนมีบุญเป็นแนวนั้น <coughs> บ่ไปแนวอื่น สร้างบุญมาจากไหนบุญก็จัดสรรให้จังสัน เพราะนั้นก็เลยมาบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนายี่สิบสองปี เห็นบ่ หลวงตาก็ยี่สิบสองปีได้จึงได้บวช หน่ออาจารย์มหาอดิศักดิ์ก็ยี่สิบสองปีจึงได้บวช บวชแล้วก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย อยู่ที่วัดสกลแมนบอ โอ้ห้าพรรษาอยู่กับบุปชาอยู่ปาติวเนาะ แล้วก็ไปศึกษาเราเรียนที่วัดพิจโสภาราม เห็นบ่ คนบุญเป็นแนวนั้นกรรมจัดสรรให้เอง ว่าได้ว่ายากเลย เมื่อศึกษาเราเรียนที่วัดพิจโสภารามได้จับประโยค ประโยคหกเห็นบ่ จากนั้นก็เข้าสู่กรุงเทพมหานคร ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรบุญเรืองสารโถ ส่งเข้าไปที่กรุงเทพมหานคร ศึกษาเล่าเรียนที่วัดโพอย่างเดียวได้แม่นบ่ ฮะ ไปวัดโพที่เดียวเลย เห็นบ่ ศึกษาต่อประโยคเจ็ดประโยคแปดและสำเร็จประโยคเก้า เห็นบ่ พระเจ้าว่าคนมีบุญเป็นแนวหัน เมื่อสอบประโยคเก้าบัด เว้าสรุปซะ ท่านอิ่มละตีละครั้งเด้อ เนาะ เมื่อสอบประโยคเก้าแล้วมันก็มาเข้ากรรมอยู่วัดเก่ามาปฏิบัติอยู่วัดเก่ามัน เห็นบ่ บุญกุศลเพิ่นสร้างไว้ดลบันดาลจิตบันแค่จังใด ก็เลยไปกราบพระพุทธสันติสุข มองล้านถ้ำนี่ สาธุข้าพเจ้าสอบประโยคเก้าขอให้ข้าพเจ้าสอบได้เถอะ ถ้าข้าพเจ้าสอบประโยคเก้าได้แล้วจะมาปฏิบัติบูชาหกปีเงิดบ่ <laughs> นอครูบาอาจารย์กับพานมาบ่แม่นหน่อยแล้วเด้นี่ก็บ่มีผู้ใดอธิษฐานปณิจักเทื่อเด้ จะมาปฏิบัติบูชาหกปีว่าซั่น สอบได้พอดีเงิดบ่ นอ จังซี่นะ เมื่อสอบได้แล้วพระเจ้าพ่อเว้าว่าหลวงตาฟัง เมื่อเว้าแล้วหลวงตาก็เลยเอาศีรษะอาจารย์มหา อยู่วัดทั้งวัดโพเนี่ยอย่างอาจารย์มหา วิรยุทธ์ เพิ่นก็อยู่วัดโพ ทำหน้าที่ บ่แม่นธรรมดาเพิ่นก็ดี ซอยงานพระศาสนาจัดลงพระศาสนาก็ดีวัดเดียวกัน จังว่า <coughs> หลวงตาเลยว่าไปขอเมตตาธรรมนั้นหลวงพ่อเจ้าอาวาสซะ มา อยู่น้ำหลวงตาซะ อยากให้อยู่ในห้องกรรมฐานหลวงตาว่า ประกาศ ไปกราบเรียนหลวงพ่อผลหลวงพ่อพระสุที่สุดพระกเมตตาเพิ่นก็หักกระแพงอยู่เลย <coughs> แต่ว่าในที่สุดพระกเมตตา เรื่องกฎแห่งกรรมนี่ทุกอย่างไม่มีสิ่งใด เสียใจไปเป็นแนวอื่นใดต้องเป็นไปตามพลังแห่งกรรมนั้น เพราะฉะนั้นไปก็เลยได้มาอยู่หลวงตาและตั้งเป็นผู้ซอยเจ้าอาวาส เดินจงกรมนั่งภาวนา หลวงตาตั้งใจไว้ห้องปริยัติธรรม ฝ่ายปริยัติธรรมแผนกธรรมแผนกบาลี หลวงตาก็ตั้งใจไว้อธิษฐานจิตไว้อยากได้ประโยคเก้ามาเป็นผู้สอน ก็ได้พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโน ลูกไส้คุณแม่ชีเดือนเนี่ย มาเป็นอาจารย์ใหญ่สอน ได้อีหลียังวะ คือ ยังห้องกรรมฐาน ก็ได้พระอาจารย์มหาดิศักดิ์ประโยคเก่ามาอยู่ห้องกรรมฐาน เห็นบ่ อันนี้คือหลวงตาคิดไว้และตั้งใจอยากให้เป็นจังสัน เพราะว่าเมื่อประโยคเก่าอยู่ในห้องปริยัติหลวงตาก็เบาใจ <coughs> เวลาสอน หลวงตาก็บ่ห่วง จนลูกศิษย์ลูกหาปันใดขึ้นมาขึ้นมามีมหาวิรัตวิรัตโน ได้ประโยคเก่านี่รูปแรกได้นี่ หลวงตาตั้งใจไว้ <coughs> ผู้ใดได้ประโยคเก่าในนามวัดเก่า ที่ถวายแสนบาท บูชาคุณ คุณงามความดีความภาคเพียรพยายาม นี่ เมื่อมันได้ <coughs> ประโยคเก่ามาอยู่ห้องกรรมฐานหลวงตาก็เบาใจสบายใจ จังจีนะ จากนั้นมาประกาศทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาร่วมกับพระอาจารย์สมุทัยคณะสงฆ์ ออกเผยแผ่บวรพุทธศาสนา เครือข่ายวัดพิษโสภาราม <coughs> เห็นบ่การธรรมดาบ่มีโควิดนี่ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวา อุดรธานี ธันวานะวัดวิเวก วัดป่าธรรมวิเวกพระครูวิวิทย์อรัญญธรรม บ้านดอนหออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี <coughs> จากนั้นก็มาลอยเอ็ด วัดป่าคำเม็ก ออกจากวัดป่าคำเมกกับวัดเวรุวัน บ้านไผ่ใหญ่อำเภอม่วงสามสิบ จากนั้นมาจึงเข้าวัดเก่า ออกจากวัดเก่ากะ ไปวัดศรีสงคราม บ้านท่าบ่อ วัดเจ้าคณะอำเภอพระครูสิริ ปัญญาวิชัย และออกจากหันกะ <coughs> ไปหาดแพง ออกจากหาดแพงก็ไป ออกจากพระน้อมธง จังได้มาวัด ออกจากวัดแล้วก็ไปวัดหนองเล็กวัดพระครูสุวรรณธรรมพร อันนี้เดือนมีนา พอเดือนมีนาเลยได้นี่ ออกจากนี่ก็พูนไป <coughs> เดือนเมษาก็ไปนครปฐม บัดนี้เดือนพฤษภาก็ไปวัดตะเคียนทองจังหวัดจันทบุรี เดือนพฤษภา มีตัวหน้ามามากัดง่ายมาลอยเอ็ด ช่วงนั้น